น้ำยำเราเองเนี่ยใช้มะนาวสดใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวทำให้ texture ของน้ำยำเข้มข้นพิเศษร้านอื่นไม่มีรสชาติโปรไฟล์แบบนี้แน่นอนร้านเราจัดจ้านในย่านนี้ครับตัววัตถุดิบเราก็จะใช้ที่เป็นเกรดดีใช้วันต่อวันจะได้รับคำชมเสมอเลยว่ากุ้งไซส์ใหญ่เฮ้ยปูม้าหวานแล้วก็เนื้อแน่นมันสดมากเลยนะไม่มีกลิ่นปลาร้าของเราเนี่ยปรุงพิเศษครับคนที่ไม่ชอบปลาร้าสั่งยำร้านเราก็คือใส่ปลาร้าด้วยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้สั่งผ่าน LINE MAN Very Very Good เท่านั้นนะครับสั่งตามพี่ไม่ดีให้เตะ ชื่อพีธนากรนะครับเป็นเจ้าของร้านยำปรี๊ดแตกโชคชัยสี่ครับจุดเริ่มต้นก็คือเป็นคนชอบทานประเภทยำแล้วก็เมนูอาหารแซ่บไม่เคยพลาดเลยแต่ว่ามันหารสชาติถูกปากยากมากประกอบกับความอยากจะทำธุรกิจประเภทร้านอาหารอยู่พอดีก็เลยเริ่มต้นจากเมนูที่เราชื่นชอบก็คือเมนูอาหารประเภทยำครับยำปรี๊ดแตกเพราะว่าเราต้องการจะสื่ออารมณ์ของรสที่มันจัดจ้านถึงเครื่องถึงขิงคือกินเข้าไปเหมือนอารมณ์แบบปรี๊ดแตกเลยอะร้านนี้เปิดมานานกว่าสามปีแล้วครับถ้าพูดถึงเมนูอาหารยำหรืออาหารประเภทแซ่บเนี่ยก็คือร้านเราค่อนข้างจัดจ้านในย่านนี้ครับ คือจุดเด่นหลักๆเลยของร้านเราเนี่ยก็คือน้ำยำแล้วก็ตัววัตถุดิบอย่างน้ำยำเราเองเนี่ยจุดเด่นจะมาจากที่ใช้มะนาวสดเป็นมะนาวแป้นเกรดคัดพิเศษคือเปลือกต้องบางพวกนี้มันจะไม่ติดขมแล้วก็น้ำเยอะรสชาติเปรี้ยวของเขาเนี่ยจะทำให้รสชาติน้ำยำเนี่ยมีความจัดจ้านยิ่งขึ้นครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งก็คือน้ำยำเราใส่น้ำตาลดอกมะพร้าวทำให้ texture ของน้ำยำเนี่ยมีความเข้มข้นพิเศษมีความหอมแล้วก็ความนัวแบบพิเศษซึ่งร้านอื่นเนี่ยไม่มีรสชาติโปรไฟล์แบบนี้แน่นอนครับในส่วนของตัววัตถุดิบเราก็จะใช้ที่เป็นเกรดดีโดยเฉพาะวัตถุดิบที่เป็นของสดเราจะใช้วันต่อวันร้านเราเนี่ยจะได้รับคำชมเสมอเลยว่าเฮ้ยปูกุ้งหมึกเนี่ยมันสดมากเลยนะไม่มีกลิ่นคือถ้าเหลือเราก็คือทิ้งเลยปลาร้าของเราเนี่ยปรุงพิเศษครับคือคนที่ไม่ชอบกินปลาร้าสั่งยำร้านเราหลายท่านก็คือใส่ปลาร้าด้วยก็คือจะไม่มีกลิ่นเหม็นของปลาร้าครับแต่จะมีความนัวเข้ามามากกว่า ก็เมนูที่มาแล้วคือห้ามพลาดนะครับก็จะมีเมนูยำแซลมอนคือแซลมอนที่ร้านเราใช้เนี่ยเป็นแซลมอนเกรดซาซิมิครับคือเนื้อแซลมอนเนี่ยละลายในปากครับแล้วก็มีความสดไม่เหม็นคาวครับเมนูที่สองก็คือยำไหลบัวกุ้งสดไหลบัวของเราเนี่ยสดแล้วก็กรอบส่วนกุ้งเนี่ยก็เป็นกุ้งไซส์ใหญ่พิเศษครับเมนูที่สามก็คือยำปูม้าสดแล้วก็ตำปูม้าสดครับลูกค้าจะเอ่ยปากชมตลอดว่าเฮ้ยปูม้าหวานแล้วก็เนื้อแน่นเมนูที่สี่ออเดิร์ฟรวมทอดครับที่เราใช้ในการทอดก็จะเป็นไก่หมักแล้วก็คอหมูทอดเนี่ยสัดส่วนของมันแล้วก็เนื้อมันผสมลงตัวต้องลองก็ถึงจะรู้ ช่วงแรกคือขายดีมากถึงขนาดต้องแจกบัตรคิวครับคนเนี่ยรอเต็มหน้าร้านเลยพอโควิดเข้ามาก็เงียบลงไปเยอะอย่าง LINE MAN เองเนี่ยเขาก็จะมีการจัดโปรโมชั่นมีส่วนลดคูปองมีค่าส่งศูนย์บาทก็คุ้มค่าดีครับคือตอนที่มีโปรศูนย์บาทลูกค้าจะเยอะขึ้นมากในการสั่ง Delivery ครับยอดขายเพิ่มขึ้นเยอะมากครับลูกค้าก็ happy ครับ และตอนนี้ LINE MAN Very Very Good นะครับ มีส่วนลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าลืมเข้าไปเก็บโค้ดส่วนลดกันครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้สั่งผ่าน LINE MAN Very Very Good เท่านั้นนะครับ สั่งตามพี่ไม่ดีให้เตะ พ่อครัวนะครับ